สวยเร็ว มาก
สนับสนุนโดย yanhee วิตามินซีวอเตอร์ มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
กลับมาชมข่าวกันต่อกับ tnn ข่าวค่ำนะครับมาดูความคืบหน้ากรณีเรื่องของการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด -19 และยาที่ใช้สำหรับในการรักษาผู้ป่วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนป้องกันชนิด mRNA นะครับที่มีข้อเรียกร้องออกมาจากหลายฝ่ายนะครับว่าให้ไทยทยอยนำเข้ามาเพิ่มเติมวัคซีนชนิด
ค่ะ
mRNA ก็อย่างเช่นไฟเซอร์หรือว่าของโมเดอร์นานะครับซึ่งเรื่องนี้ปรากฏว่าทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าหลังจากที่มีการพิจารณาจากผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับก็สามารถนำมาได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการจัดนำเข้ามาจะต้องมีการฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์เป็นกลุ่มแรกก่อนครับ
เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาเรียกร้องนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยฉีดวัคซีนไปตั้งแต่ประมาณสักกุมภาพันธ์แล้วล่ะนะคะก็เลยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีความต้องการที่จะรับวัคซีนเพิ่มเติมค่ะในขณะเดียวกันนะคะเรื่องของยาที่นำมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 กับยาที่ใช้ในการรักษาโรคพยาธิอย่างไอเวอร์เมกตินนะคะซึ่งยาตัวนี้จริงๆส่วนใหญ่เนี่ยใช้กับสัตว์ซะมากกว่านะคะแต่ว่าก็เริ่มมีหลายประเทศเอามาประยุกต์ใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 แล้วนะคะแต่ว่าต้องขีดเส้นใต้ไว้นิดนึงนะคะว่าต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ที่ใช้ยาตัวนี้ในการรักษาผู้ป่วยด้วยค่ะ
โดยเรื่องนี้นะครับทางนายแพทย์สมศักดิ์ อรรคศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ได้พูดถึงแนวทางการใช้ยาไอเวอร์เมกตินซึ่งเป็นยารักษาโรคพยาธิมาปรับใช้ในการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 โดยบอกว่ายาตัวนี้ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกและองค์การอาหารและยาของสหรัฐแล้วหลังจากทดลองในหลอดทดลองแล้วปรากฏว่าสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโควิด -19 ได้แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนในบางจุดเพราะว่างานวิจัยบางฉบับพบว่ามันยังมีข้อขัดแย้งในเรื่องของตัวยาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องรอเวลาอีกสักระยะหนึ่งแต่เบื้องต้นยาตัวนี้อาจจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยโควิดได้เพราะฉะนั้นจึงนำมาใส่เอาไว้แนวทางในการศึกษาและรักษาผู้ป่วยในประเทศไทยด้วย ดังนั้นแนวทางการสั่งให้ใช้ยาตัวนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์เบื้องต้นข้อมูลจากการศึกษาในหลอดทดลองสำหรับการใช้ยาไอเวอร์เมกตินสามารถเสริมฤทธิ์กับยาฟาวิพิราเวียที่ใช้กับผู้ป่วยในช่วงเวลานี้ได้เหมือนกันครับ
สรุปว่าจริงๆก็เหมือนที่ผู้เชี่ยวชาญสรุปในแนวทางของประเทศไทยว่าเนื่องจากมันไม่ชัดเจนเพราะบาง paper เอาไปใช้ก็มีประโยชน์ บาง paper เอาไปใช้กลับกลายเป็นมีโทษ นะครับคืออัตราตายไม่ได้ดีขึ้นบางอันอาจจะแย่ลงด้วยซ้ำ นะครับแล้วใน ผลการทบทวน นะครับ ผลการศึกษาเหมือนกับเยอะๆเนี่ยก็บอกเขาเหมือนกับสรุปว่าไอเวอร์เมกตินเนี่ยอาจจะ ลดการตาย ของ ผู้ป่วยโควิดได้
คือสำหรับในประเทศไทยนะคะเราก็มีการศึกษาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันค่ะมีการวางแผนการศึกษาวิจัยทดลองในมนุษย์ค่ะนำร่องกันที่ศิริราชพยาบาลก่อนนะคะก็คาดว่าจะต้องใช้อาสาสมัครเป็นผู้ป่วยโควิดหลักพันทีเดียวแล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณสัก3 เดือนเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนค่ะซึ่งการศึกษาก็จะเปรียบเทียบนะคะระหว่างยาฟาวิพิราเวียกับยารักษาตัวอื่นๆร่วมกันกับยาไอเวอร์เมกตินเพื่อดูถึงประสิทธิภาพของการรักษาให้ชัดเจนซะก่อน ส่วนความคืบหน้าของการฉีดแล้วก็การจัดสรรวัคซีนค่ะวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่นะคะไปตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อคือวันนี้เนี่ยมีการเปิดฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ 75 ปีขึ้นไปแบบออนไซต์ค่ะคือไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะคะก็ใครไปก็นำบัตรประชาชนไปแสดงก็สามารถรับการฉีดวัคซีนได้ทันทีค่ะส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่มีข้อเรียกร้องจากทางบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่บอกว่าอยากจะให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจัดสรรวัคซีนแบบ mRNA อย่างไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มเติมนะคะก็บอกว่าถ้าหากว่าวัคซีนชนิดนี้เนี่ยมาถึงเมืองไทยแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่คณะกรรมาธิการวิชาการพิจารณาแล้วว่าสามารถให้ฉีดได้ก็จะพิจารณาฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงสุดทันทีค่ะ
ส่วนเรื่องของการจัดสรรวัคซีนเพิ่มเติมนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ทางคุณอนุทินยืนยันว่าจะเริ่มมีวัคซีนทยอยเข้ามาในไทยทุกสัปดาห์อย่างเช่นสัปดาห์นี้จะมีวัคซีนเข้ามาอีกประมาณ 3,200,000 โดสทั้งวัคซีนซิโนแวคและก็แอสตราเซเนกาส่วนในช่วงต้นเดือนก็ยังมีวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ได้รับการบริจาคจากรัฐบาลญี่ปุ่นอีกประมาณ 1 ล้านโดสส่วนวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน เรื่องนี้รัฐบาลไทยพยายามจะเร่งรัดแล้วนะครับแต่ว่าขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อไปยังบริษัทผู้ผลิตวัคซีนได้ซึ่งก็พบว่าปัญหานี้เป็นเหมือนกันทั่วโลกไม่ใช่แต่เฉพาะกับประเทศไทยครับ
ประเด็นของการฉีดวัคซีนนะคะถึงแม้ว่าจะรับวัคซีนไปแล้วครบถ้วน2โดสแล้วด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังคงจะต้องระมัดระวังดูแลตัวเองเป็นอย่างดีอยู่เสมอนะคะเพราะว่าก็มีตัวอย่างให้เห็นในหลายประเทศรวมถึงในไทยด้วยว่าฉีดวัคซีนไปแล้วก็ยังมีโอกาสติดเชื้อโควิด
ครับ
-19 ได้อยู่ดีมีตัวอย่างข้อมูลที่สิงคโปร์นะคะจากคลัสเตอร์การระบาดของโควิด -19 ที่พบว่าผู้ติดเชื้อค่ะส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ที่รับวัคซีนเป็นวัคซีนของไฟเซอร์ซะด้วยนะคะฉีดไฟเซอร์ไปแล้วก็ยังติดเชื้อโควิด -19 ได้ในขณะเดียวกันค่ะสำหรับผู้ที่ภูมิจากวัคซีนยังไม่ขึ้นดีพอเนี่ยนะคะก็มีโอกาสในการแพร่กระจายเชื้อไปยังบุคคลอื่นเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งข้อกังวลนะครับส่วนอีกหนึ่งปัญหานะครับเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในประเทศอิสราเอลซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จในการกระจายวัคซีนได้ค่อนข้างทั่วถึงนะครับตอนนี้มีประชากรในอิสราเอลมากกว่า 5 ล้านคนนะครับที่ได้รับวัคซีนไปแล้วอย่างน้อยๆ1เข็มแต่ปรากฏว่าตอนนี้มีอีกหนึ่งปัญหาที่ตามมาก็คือมีวัคซีนที่กำลังจะหมดอายุภายใน2สัปดาห์ข้างหน้านี้ถ้าหากว่าไม่สามารถจัดการได้ในการนำไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกับประเทศอื่นๆครับต้องทำลายทิ้งเลยฮะ
ตอนนี้มีรายงานแล้วนะคะว่าหลายประเทศค่ะประสานไปพยายามที่จะ เจรจาติดต่อซื้อวัคซีนล็อตที่ว่านี้นะคะทางกระทรวงสาธารณสุขของอิสราเอลค่ะมีรายงานบอกว่าอาจจะต้องทำลายวัคซีนทั้งไฟเซอร์แล้วก็ไบโอเอ็นเทคด้วยนะคะรวมๆประมาณสัก 800,000 โดสด้วยกันค่ะเพราะว่ากำลังจะหมดอายุช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนี้แหละถ้าหากว่าไม่สามารถหาผู้ที่ซื้อได้ทันภายใน2สัปดาห์ข้างหน้านี้ค่ะคือมีวัคซีนที่กำลังจะหมดอายุเนี่ยประมาณสัก 1,400,000 โดสแต่คาดว่าจะนำเอา 600,000 โดสค่ะไปฉีดให้กับประชาชนที่เป็นเด็กนะคะอายุ 12-15 ปีจำนวน 300,000 คนให้ทันก่อนที่วัคซีนจะหมดอายุได้ก็มีรายงานนะคะว่าตอนนี้อิสราเอลเนี่ยเจรจากับหลายประเทศค่ะเพื่อขายวัคซีนหรือเป็นการแลกเปลี่ยนกับวัคซีนที่ประเทศนั้นๆเนี่ยจะได้รับเข้ามาในภายหลังแล้วก็ค่อยส่งกลับคืนมาให้อิสราเอลแทนนะคะปัจจุบันเนี่ยมีชาวอิสราเอลประมาณสัก 5,500,000 คนค่ะที่เขารับวัคซีนไปแล้วอย่างน้อย1โดสค่ะ
ขณะที่บริษัทโมเดอร์นานะครับซึ่งเป็นบริษัทผลิตยารายใหญ่ของสหรัฐได้มีการเปิดเผยผลการศึกษาประสิทธิภาพของวัคซีนโมเดอร์นาที่สามารถป้องกันเชื้อกลายพันธุ์อย่างสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียพร้อมกับเชื้อกลายพันธุ์อื่นๆได้ในระดับที่น่าพอใจหลังจากได้มีการทดลองนำเซรั่มหรือว่าน้ำเหลืองจากเลือดผู้ได้รับวัคซีนโมเดอร์นาครบ2เข็มไปทดสอบ ซึ่งผลปรากฏว่าวัคซีนของโมเดอร์นาซึ่งเป็นวัคซีนที่ใช้เทคโนโลยี mRNA สามารถที่จะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีหรือว่าภูมิต้านทานเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียแล้วก็สายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์แอฟริกาใต้ได้แต่ว่าประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันอาจจะลดลงเมื่อเทียบกับการป้องกันเชื้อสำหรับสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับเชื้อกลายพันธุ์อาจจะมีประสิทธิภาพไม่ดีเท่า ส่วนทางด้านอาจารย์อนันต์จงแก้ววัฒนาซึ่งเป็นนักวิจัยด้านไวรัสวิทยาของไบโอเทคนะครับมีการเผยแพร่ข้อมูลการระบาดของเชื้อสายพันธุ์เดลต้าที่ประเทศสิงคโปร์โดยมีการเก็บข้อมูลจากจำนวนตัวอย่าง 422 คนและแบ่งคลัสเตอร์การระบาดเที่ยวนี้สำหรับการทดลองออกเป็น 2 คลัสเตอร์มาใช้เป็นกรณีศึกษา คลัสเตอร์แรกครับเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในบ้านพักผู้พิการซึ่งมีการแพร่กระจายเชื้อไปยังบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลอยู่แม้ว่าบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มนี้จะได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นการแพร่กระจายจากผู้ป่วยที่ไม่ได้รับวัคซีน แพร่กระจายเชื้อไปยังผู้ที่ได้รับวัคซีนซึ่งข้อมูลตรงนี้บ่งชี้ว่าการได้รับวัคซีนซึ่งน่าจะเป็นวัคซีนของไฟเซอร์ที่เป็นวัคซีนหลักของสิงคโปร์ครบ 2 เข็มก็ยังมีโอกาสสามารถกลับมาติดเชื้อได้อยู่นะครับแต่ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ที่ได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มจะเป็นการติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการมีบางคนเท่านั้นนะครับที่มีอาการป่วยหนักครับ
นี่เป็นตัวอย่างของคลัสเตอร์แรกนะคะทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคลัสเตอร์ค่ะเป็นคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นในศูนย์อาหารก็เป็นคลัสเตอร์ที่ใหญ่กว่าคลัสเตอร์แรกนะคะแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าผู้ที่รับเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มนี้เนี่ยมีคนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนจำนวนมากทีเดียวค่ะแล้วก็อยู่ปะปนกันกับคนที่รับการฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วก็มีทั้งที่ยังไม่ครบ2เข็มด้วยนะคะ ปัญหาก็คือว่าการกระจายของเชื้อเนี่ยปรากฏว่ามันกระจายออกไปเป็นวงกว้างค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยจากผู้ที่ไม่มีภูมิจากวัคซีนแล้วก็มีการแพร่ออกไปจากผู้ป่วยซึ่งรับวัคซีน2เข็มไปด้วยแล้วเช่นกันนะคะไวรัสสามารถไปต่อได้อีก 2-3 วงรอบค่ะในคนที่ได้รับวัคซีนครบทั้งหมดด้วยนะคะซึ่งทางดร.อนันต์เนี่ยตั้งข้อสังเกตเอาไว้บอกว่าไวรัสในคลัสเตอร์นี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอีกด้วยหรือเปล่าทีนี้2คลัสเตอร์นี้ค่ะเป็นตัวอย่างของภูมิคุ้มกันหมู่ที่ดีนะคะอย่างคลัสเตอร์แรกเนี่ยไวรัสกระจายออกไปแต่ว่าไปเจอคนที่มีภูมิคุ้มกันล้อมรอบการกระจายของเชื้อก็เลยอยู่ในวงจำกัดได้แต่ว่าคลัสเตอร์ที่2เนี่ยค่ะที่เป็นคลัสเตอร์ในศูนย์อาหารเป็นการกระจายของเชื้อในคนที่มีภูมิวัคซีนที่ยังไม่หนาแน่นเพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นการแพร่กระจายเชื้อก็เลยแพร่กระจายออกไปเป็นวงกว้างเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นยังไงก็ยังยืนยันนะคะว่าการฉีดวัคซีนเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็มีความจำเป็นมากที่สุดค่ะ
จากเรื่องของโควิด -19 ทั้งของไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับเดี๋ยวไปพักกันอีกช่วงหนึ่งกลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวกันต่อครับ
จียอนเลือกโลชั่นเพียวไลน์เพราะเพียวไลน์หอม หอมนานถึง 6 ชั่วโมง ผสานสารกันแดดและวิตามิน B3 ช่วยบำรุงผิวดูออร่า ใช้เลยโลชั่นเพียวไลน์ใช้เพียวๆก็หอมหลายๆ โลชั่นเพียวไลน์เริ่มต้นแค่ 29 บาท
ซันซิลแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง